สวัสดีครับเด็กๆวันนี้มาพบกับครูบอสอีกแล้วนะครับในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของความหมายและความสำคัญของหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยครับ ความหมายและความสำคัญของหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ก็หมายถึงร่องรอยที่เกิดขึ้นในอดีตซึ่งสามารถนำมาใช้เพื่อเป็นข้อมูลในการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตได้ครับซึ่งมีอยู่2หลักฐานหลักๆนั่นก็คือหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรและหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรครับ หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรก็เช่น กฎหมายตาสามดวง ประชุมพงศาวดารซึ่งกฎหมายตาสามดวงเนี่ยเป็นกฎหมายที่ประมวลกฎหมายในรัชกาลที่1ซึ่งใช้บังคับให้ทุกคนเนี่ยในสังคมเนี่ยปฏิบัติตามหรือหลักฐาน ที่เป็นลายลักษณ์อักษรคุณครูจะยกตัวอย่างเช่นกฎหมายเกี่ยวกับจราจรเมื่อเราอ่านหนังสือใช่ไหมครับคำว่าหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรก็คือหมายความว่าหลักฐานในที่เราเห็นน่ะต้องมีตัวหนังสืออยู่อย่างเช่นพวกกฎหมายใช่ไหมเวลาเราอ่านมันก็จะต้องรู้ความหมายของมันเช่นกฎหมายจราจรเมื่อเราเห็นไฟแดงเราต้องหยุดใช่หรือไม่ครับเมื่อเห็นไฟสีส้มเราก็ต้องชะลอรถเพื่อจอดและเมื่อเห็นไฟสีเขียวรถก็ต้องไป แต่ถ้าเมื่อไหร่แล้วเนี่ยเราเรียนรู้กฎหมายจราจรมาแล้วแต่มีบางคนเนี่ยก็ยังขับรถ ผ่าไฟแดงอย่างเงี้ยก็ถือว่าทำผิดกฎหมายเพราะกฎหมายมันได้บัญญัติแล้วว่าไฟเขียวต้องไปไฟแดงต้องหยุดไฟส้มต้องชะลออย่างเงี้ยก็คือมีประมวลกฎหมายให้อ่านแล้วก็ทำความเข้าใจโดยชัดเจนอย่างนี้เป็นต้นนะครับส่วนตัวอย่างหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรเช่น วัด โบราณสถานโบราณวัตถุ เป็นตึกเป็นอาคารอย่างเงี้ยจะเรียกว่าหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับพวกสร้อยพวกแหวนพวกเครื่องประดับอย่างเงี้ยจะไม่เป็นลายลักษณ์อักษรแบบนี้เรียกว่าหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับซึ่งกล่าวคือนะครับหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยจึงมีความสำคัญคือให้ข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงหรือรายละเอียดที่มีประโยชน์ต่อการศึกษาเรื่องราวเหตุการณ์ในอดีตเช่นเรื่องราวเกี่ยวกับท้องถิ่นของตนเองในสมัยก่อนประวัติศาสตร์อย่างเงี้ยนะครับหรือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวเองกับครอบครัวหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชุมชนของนักเรียนอย่างนี้นะครับนักเรียนเนี่ยจึงช่วยกันอนุรักษ์ แล้วก็รักษาหลักฐานทางประวัติศาสตร์ให้คงอยู่สืบไปคุณครูขอสรุปเลยนะครับว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยจะแบ่งออกเป็น2หลักฐานหลักๆก็คือหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรเช่นจดหมายเหตุนะครับตำนานนะครับพงศาวดารนะครับ เอกสารทางราชการนะครับ หนังสือเทศน์วรรณคดีนะครับ จดหมายส่วนตัวหนังสือพิมพ์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ ก็จะเช่น พวกลูกปัด พวกหม้อ พวกภาชนะต่างๆ ซากโครงกระดูกหลุมฝังศพนะครับ ประติมากรรม จิตรกรรม ตึกอาคารบ้านเรือนอย่างเงี้ยนะครับ พวกต่างๆเหล่านี้พวกสร้อยแหวนกำไลอย่างเงี้ยจะเป็นหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ เอาละครับเด็กๆ เรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยนะครับ เด็กๆ สามารถทำแบบฝึกหัดลงในใบงานที่คุณครูแจกให้ได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ และข้างหลังของคุณครูนะครับก็คือพระธาตุพนมนะครับอยู่ที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับ พระธาตุพนมเนี่ยนะครับถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็เป็นแหล่งโบราณสถานที่สำคัญสำคัญเลยนะครับ เพราะข้างในขององค์พระธาตุนะครับจะบรรจุพระอุรังคธาตุหรือกระดูกส่วนหน้าอกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองนะครับ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหาสิ่งที่ได้เรียนมาในวันนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ Goodbye, see you later.